สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่วีนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในแอป Zepeto เหมือนเดิม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมาซื้อปีกนะ ซื้อพวกหางอะที่เราเห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นพวกหางอะไร หางจิ้งจอกใช่ไหม ก็จะเป็นของคุณ Ryu ซะส่วนใหญ่ จะมีหางจิ้งจอกแบบเรืองแสงธรรมดา แล้วก็เป็นหางจิ้งจอกแบบคริสตัลน่ะ จะมี2แบบ แล้วก็จะมีร้านต่างๆที่เป็นหางแปลกๆวันนี้จะพามาซื้อหางพวกหางจิ้งจอกนะ แล้วก็ของยิบๆย่อยๆ ก็มาดูกันเลย ชิ้นแรกเลยก็จะเป็นอันนี้นะ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นหน้าอกอ่ะ มีเหมือนรูปรอยจูบอ่ะ 5 เซม กดไปดี แล้วก็เสื้อเทเลทับบี้ ซื้อให้ครบทุกสีเลย แล้วก็จะเป็นพวกปีกนะ อันนี้จะเป็นปีกพวก3เซม พวกถูกๆ ซื้อไป กดไป แหลกเฉย ต่อไปมาดูของหลักๆเราก็จะเป็นพวกหางนะ นี่หางนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหางคริสตัลนะ เห็นปะ มันจะเป็นวิงวิง แต่ว่าหางอันนี้มันยังบั๊กอยู่นะ แบบเวลาเรานั่งเรานอนเงี้ยหางมันไม่ลงไปตามตัวเรา แต่ว่าก็ซื้อไปเถอะ รออะไรอ่ะ อันนี้สีขาว โอเค ซื้อ2หางแล้ว อันนี้ซื้ออีก อันนี้จะเป็นหางคนละแบบกันนะ แต่ว่าเป็นหางจิ้งจอกเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีสีส้มมั้ง แล้วก็ชมพู แล้วก็แดง แล้วก็ขาว มีทั้งหมด4สีนะ นี่ ก็ซื้อให้หมด จะประมาณนี้ อันนี้ก็หมดของร้าน Ryu แล้วมั้ง เรามาดูของร้านอื่นบ้าง อันนี้ยังไม่ได้ซื้อ โอเค มีอะไรอีกอ่ะ ทรงผมอ่ะ ทรงผมเรืองแสง ซื้อไป ของพวกของใหม่ๆมันจะลงทุกๆเที่ยงคืนนะ แล้วก็ประมาณเที่ยงวันอ่ะ มันจะเหมือนลง2รอบอะไรเงี้ย ซื้อไป โอเค ซื้อให้หมด อันนี้ก็จะเป็นพวกมังกรนะ เนี่ย นี่จะเป็นมังกร2ตัว เป็นมังกรสีฟ้า แล้วก็เป็นมังกรตัวสีเทาๆ โอเคทุกคนวันนี้ก็หมดแล้ว ซื้อประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่วีด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ อันนี้เป็น ID ของพี่วีนะ เนี่ย สามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันได้ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บ
Nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแคเพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย